สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ อ่ะสื่อใหญ่ก็มา ถ่ายอีกแล้วนะคะ
อยู่หลายวันนะ อยู่กับพี่หลายวันนะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ไม่ให้อนุญาตถ่ายไม่ให้ ช่องเขาบอกจะได้คนดูช่องเดียว
โอ
หยอกหย้อกหยอกหยอก
ย จ้า
นะครับ
ค่ะสื่อนะคะสื่อก็
น้องแนนอยู่ที่กี่วันนะครับอยู่ที่กี่วัน
ยังไม่รู้เลย
อยู่เรื่อยๆนะอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็มาสัมภาษณ์น้องแนนนะครับนักข่าวช่อง8นะครับฝนมาแล้วเดี๋ยวฝนจะมาแล้ว
โอ้ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ไปเร็ว นะสี่
มืดฝนแล้วนะคะ
ด้านนู้นน่าจะตกแล้วค่ะ
จ้ะตกแล้วเนาะใช่ขาวๆเนี่ยตกแล้ว
ปกติน้องแนนอยู่ที่ไหนครับ
ขอนแก่นค่ะศูนย์อีสานช่อง 8อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นใกล้ๆนี่อ๋อ อ๋ออีสานครับ
อ๋อจ้ะ
ขอนแก่นใกล้ๆนี่เอง
แต่ว่าช่องอื่นเขาก็จะแบบเป็นทีมจากกรุงเทพ
อ๋ออยู่
ค่ะ
ใช่ช่อง 8มีศูนย์อีสาน
ที่ ครับ
อ๋อ
นี่ครับก็ทำงานให้ดีครับ ก็ ขออนุญาตถ่ายแล้วนะครับที่ก็เป็นการทำงานก่อนนะครับ ไม่มีใครกล้าสัมภาษณ์นักข่าวครับผมเนี่ยครับสัมภาษณ์นักข่าวเป็นไงครับช่อง8
เหรอ โอ้โหใช่ใช่
<laughs> นี่ก็ ฝนมาครับวันนี้จริง
ข่าวเลยเหรอ
อ่า
นะ
ที่สัมภาษณ์นักข่าวเลย
ผมชอบไมค์พี่มากเลยอ่ะ
อ่า
นี่ครับ พอติดนะครับ
อ่า ไม่สัมภาษณ์แต่ขออนุญาตถ่ายแล้ว
มาแล้วฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วนะคะ
ฝนก็มา
วันนี้ฝนมาจริงครับ
นี่นะคะ
โอ้เมฆก็
พายุเข้านะครับ
ดำมาเลยนะครับ อีกไม่นานฝนก็คงจะตกเนาะ
ใช่แล้ว
น่ากลัวมาก ดำทะมึน
โอ้ยมาแล้วฝนมาแล้ว
อะไรอ่ะ
นะคะ
ย่าลำเร็วดิ
ฝนมาแล้ว
ลำท้าฝน เหมือนพอย่าลำแล้วแบบฝนเริ่ม
ใช่ย่าลำเรียกฝนมาเนาะ
อืม
ฝนมาแล้ว
ฝนมาก็ไม่เป็นไรหรอกลำเลยค่ะในโดมแม่สุรพี นี่ค่ะ นักข่าวสื่อใหญ่นะคะสื่อใหญ่นักข่าวช่อง8นะคะตอนนี้ก็กำลังถ่าย นะคะ ถ่ายปู่อยู่นะคะ นี่นะคะ ฝนมืดมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้โห จะหลบฝนแล้ว มืดแล้วฝน นะคะ มาแล้วมาแล้ว ฝนพายุมืดเลยนะคะ นู่นค่ะ โอ้โห รอบนี้หนักเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นักข่าวก็กำลังจ้องเพ่งเล็งอยู่ที่ องค์ปู่นะคะส่องกล้องไปทางด้านองค์ปู่นะคะ ก็กำลังถ่ายองค์ปู่นะคะสื่อใหญ่นะคะ นี่นะคะ ทางนี้ก็จะมีการรำกันนะคะ ฝั่งด้านย่าอาชีก็จะมีการรำนะคะ รำโดมแม่โสระพีนะคะ รำในชุดเขียวนะคะ มาแล้วฝนมาแล้วนะคะ โอ้ยคลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ